แนทเกศรินขอลาทางโลกเพื่อเข้าสู่ทางธรรมณวัดป่า เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อินสตาแกรมชื่อ แนท underscore official account หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม แนทเกศริน ชัยเฉลิมพล สาวแซ่บสตาร์ต้นๆของเมืองไทย ที่มักจะออกมาโพสต์ภาพแซ่บซีดซาดให้แฟนๆได้ชมกัน ล่าสุดได้ออกมาแจ้งข่าวถึงแฟนคลับระบุว่าลงไว้ให้คิดถึงนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ช่วงเย็น แนทขอลาทางโลกชั่วคราวเป็นเวลาหนึ่งเดือน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ เข้าสู่ทางธรรม เพื่อไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่า พบกันอีกครั้งในเช้าวันที่ หนึ่ง มีนาคม ส่วนในงานต่างๆ ส่วนในงานต่างๆ แนทจะตั้งโพสต์ไว้อัตโนมัติล่วงหน้านะคะ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ อนุโมทนาบุญค่ะแม่ อนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุครับ You are so beautiful และอื่นๆอีกมากมาย